สวัสดีค่ะ ทุกๆคนทุกๆท่านที่อยู่ทาง TikTok นะคะ หรืออยู่ที่ไหนก็แล้วแต่ที่ติดตามช่องยูมารุมพักนายูแล้วก็ช่อง มายเลิฟ เจ เจ ห้าเก้าแปด Channel นะคะ วันนี้จะมาพูดถึงผู้หญิงคนหนึ่งนะคะ ที่ออกมาร้องห่มร้องไห้ เกี่ยวกับคนที่จะมาเป็นนายกคนที่สามสิบเนี่ยนะคะ บอกรักเขานักรักเขาหนารักมากกว่าลูกของตัวเอง อยากให้เขาได้เป็นนายกคนที่สามสิบเพื่อที่จะบริหารประเทศ ตัวเองจะได้หายจนสักทีนะจะได้เลิกจนสักที คุณพี่คะจะบอกให้นะคะ ต่อให้มีคนที่ชื่อพิธาคนนี้ เข้ามาบริหารประเทศเป็นพันคนนะคะ คุณพี่ก็ไม่มีทางที่จะรวยขึ้นได้ ถ้าคุณพี่ไม่ทำมาหากิน ไม่ออกไปทำงานนะคะ ไม่เก็บหอมรอมริบด้วยตัวของคุณพี่เอง ถ้าคุณพี่ทำงานเก็บหอมรอมริบ รู้จักใช้จ่าย ไม่ใช้จ่ายฟุ่มเฟือย คุณพี่ก็จะมีเงินเก็บ อนาคตข้างหน้าคุณพี่ก็จะไม่ได้เดือดร้อน แต่ถ้าคุณพี่ยังหวังให้เขานะคะ มาช่วยคุณพี่ว่าคุณพี่จะหายจนน่ะ มันไม่มีทางเป็นไปได้ค่ะ เพราะเขาไม่ได้มาช่วยพี่ ไม่ช่วยคุณพี่ทำงานนะคะ คุณพี่ต้องเป็นคนทำงานเองค่ะ เขาก็ทำงานของเขา เขาจะมาทำงานช่วยคุณได้ไง คุณจะนั่งรอว่าเขาเป็นนายกแล้วคุณจะรวยในภายในสิบวันหนึ่งปี มันไม่มีทางค่ะคุณพี่ ถ้าคุณพี่ไม่ทำมาหากินนะคะ คุณพี่จะเอาเงินที่ไหนใช้จ่ายล่ะคะ คุณพี่จะนั่งรอให้เขาเป็นนายกแล้วคุณพี่จะรวยเลย เป็นไปไม่ได้ค่ะ อย่าฝันตอนกลางวันสิคะ ตื่นได้แล้วนะคะ ถ้ายังลืมตาตอนกลางวันอยู่นะคะ ทำงานค่ะ รู้จักไหมคะ เศรษฐกิจพอเพียงของพระองค์ท่านรัชกาลที่เก้า รัชกาลที่สิบ สถาบันพระมหากษัตริย์ พระมหากษัตริย์ไทยของเรานี่แหละค่ะ ทรงนะคะ มีโครงการเศรษฐกิจพอเพียง ให้คนไทยทุกคนนี่แหละค่ะ รู้จักนะคะ แล้วก็ร่ำเรียนนะคะ รู้จักเอามาพัฒนาใช้จะใช้จ่ายในชีวิตประจำวันของตัวเองนะคะ เอาไปทำในที่ทางของเรานะคะ มีน้อยเราทำน้อยตามแต่ที่เรามีที่ทาง ถ้าคนไม่มีที่ทางคุณทำมาหากินคุณก็ต้องรู้จักเก็บออม คุณถึงจะมีโอกาสลืมตาอ้าปากได้ ถ้าคุณพี่บอกว่าคนคนนี้เข้ามานะคะ คนที่ชื่อพิธาเข้ามาเป็นนายกได้เมื่อไหร่คุณพี่จะหายจนนะหลับกี่ชาติ ตื่นขึ้นมาคุณพี่ก็ยังเหมือนเดิมนะคะ ถ้าคุณพี่ไม่ทำงานนะคะทำงานค่ะทำงานนะคะ ตื่นได้แล้วนะคะ อย่าลืมเศรษฐกิจพอเพียงด้วยนะคะ เศรษฐกิจพอเพียงค่ะคุณพี่ คลิปนี้ฝากไว้เท่านี้นะคะ เจอกันคลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ